อ้ายทำยังไงดี เดินไปหวังตกเขาแน่ เดินทีละนิดทีละหน่อยก็แล้วกัน โอ้โอ้อันนี้คือที่อะไรอ่ะเอิ่มเอิ่มนี่หนูเป็นใครจ๊ะ ทำไมหนูน่ารักจังเลยเนี่ย มาเป็นหมาฉันเลยก็แล้วกัน ไปด้วยกันเดี๋ยวนะ ฉันก็ไม่อยู่คนเดียวได้ในกลางหิมะอย่างนี้หรอกนะ เราก็ต้องพาน้องหมาไปที่หมู่บ้านของเรานะฮะ เอ๊ะน้องหมาจะชอบบ้านเรานะ เราไม่ได้กลับหมู่บ้านมาสามเดือนแล้ว ไม่รู้บ้านเราจะเป็นไงแล้วนะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่อพยพก็คือ
อืม
ซอมบี้มันชอบมาบุกนี่แหละ
ก็เล่นไหมเหรอ
น้องเหมียวก็ยังอยู่
ก็เล่นไหม
เอ่อ
อืม
ลุงแคสเซิลยังอยู่ไหมนะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว อืม ทำไงดีนะ อ้าว นี่ไงลุง ผมคิดว่าหมู่บ้านเราจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เราก็ต้องเดินไปตรงนี้นะคะทุกคน เอ้ย ทำไงดี หมู่บ้านเราก็ไม่ได้สงบสุข อะไร ในทีเนี้ยคือเราจะบอกว่าแต่ก่อนนะหมู่บ้านเราใหญ่อลังการงานสร้างมาก ตั้งแต่พวกพวกอะไรที่มาบุกหมู่บ้านเราอะ มันทำให้หมู่บ้านเราหายไปครึ่งนึง ไม่ได้กลับบ้านน้ำตาลมาหลายเดือนแล้ว ไม่รู้บ้านเราตอนนี้จะเป็นไงบ้าง ไหนลองกลับไปดูที่บ้านสิ โอ้โอ้ติดต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้าและพวกนี้ขึ้นเต็มหมดแล้วสินะ มาแล้วน้องหมา น่ารักจังเลย ฉันคิดถูกแบบนี้ที่ไป ที่ไปยุ่งกับมันเนี่ยอืม ฉันคิดถูกจริงๆเพราะแกน่ารักมากๆเลย บ่อน้ำ ใส่แมวมาแต่ไหนเนี่ย อ้าวสวัสดีลุง ฉันคิดถึงแกมากเลยนะ ผมคิดถึงลุงมากเลย อ่า น้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย คนละคนละครั้ง เหมือนเขาจะหนีอ่ะ เหมือนอะไรสักอย่างน่ะ น้องหมาออกมาได้แล้ว เหมือนเขากลัวอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนลุงที่นี่เขาจะประหลาดนะ ทีละครั้ง ถึงเวลาอพยพ กลับที่บ้านดีกว่าเพราะว่า บ้านเราเป็นส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ไหม นี่ไงกลับมาถึงแล้วบ้าน บ้านแสนน่ารักอบอุ่นของฉัน มันห้องน้ำฉันนะ สุดไงกันแน่อ้าน้องหมาอยากมาด้วยเหรออ่ะ ฉันเปิดให้นะแต่ เข้าไปสิ เข้าไปเลย ออกมาดีกว่าเนาะนี่มันห้องน้ำเออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออกไม่ได้โอ๊ย ออกมาได้แล้วนะคะทุกคน อืม บ้านเราเป็นส่วนหนึ่งที่หายไปในทะเลตรงนี้สินะ ปกติเดินมาตรงนี้จะเป็นบ้านเรา แต่ตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ อ้าว มันลูกของชันเชลุงปิ๊กนี่นาอืมอะไรเนี่ย อ้าวน้องหมาเผลอแป๊บเดียวน้องหมาโตแล้ว หมีตัวนั้นจะเป็นของฉัน เราก็ไม่รู้จะทำไงได้นะ สร้างบ้านแล้วกัน เนาะแถวนี้ก็เป็นบ้านเราแล้ว เราก็ไม่รู้จะทำไงนะทุกคน เราต้องสร้างบ้านสินะ เราจะเป็นบ้านสไตล์เบาๆก่อนนะ อืม เอาเป็นอะไรดีนะ เฮ้ย นี่มันไข่แพนด้านี่นะ แต่ช่างเหอะใครสน เราต้องตามหาบล็อกมาสร้างบ้าน ให้เอาบล็อกอะไรดี มีแต่บล็อก บล็อกแต่ละบล็อกนี่นี่ไม่ไม่สวยเลยบล็อกแต่ละบล็อก ต้องหาบล็อกให้จะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน มันต้องอยู่แถวนี้สิ เอากระจกก่อนก็แล้วกัน มองเราจะเป็นสไตล์แบบ modern modern ให้เอา modern ก็ได้ ธรรมดาก็ได้ เอากระจกสีดำดีไหมประหลาดดี หรือว่าเป็นกระจกสี ฟ้าไหม สีขาวขุ่นไหมชมพูไหม ชมพูแบบสวยแล้ววันที่สร้างบ้านชมพู เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ตอนที่เรากำลังสร้างบ้านอยู่ มันก็ดึกแล้วเนาะ น้องหมาเราก็ตายด้วยไอ้ตัวนั้น สาบานจะล้างแค้นให้แก ฉันไม่ยอม แกทำหมาฉันตาย แกควรรู้ แกมันอยู่ที่นี่เพื่ออะไร ที่นี่มันบ้านคนไม่ใช่บ้านแก ออกไป จาก บ้านฉันซะ เออ หมาฉัน เอ มาได้วันเดียวมาฆ่าหมาฉันตายคาที่แล้ว ทำไงดี อืมไม่เป็นไร อดีต มาสนชีวิตปัจจุบันของเราดีกว่า ได้กลับบ้านแล้ว เย้ <laughs> ยังเศร้าใจอยู่เลย ทำไมมันใจร้ายใจดำอะไรขนาดนั้นมาฆ่าหมาฉัน ไม่ <laughs> มีแล้วหรอก ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะก็ได้มีหมาจรจัดตัวหนึ่งตายไปนะคะ ธนูตัวนี้มันทำไมมันตีจังเลยวะ ยิงปุ๊บตายปั๊บเลยหมากูนี่มันกากจริงๆทุกคน เออคิดถึงหมา แสนจะน่ารักกุ๊กกิ๊ก อืมทำไงได้ล่ะ ถึงเวลาตุยของมันแล้วมันก็ตุยอยู่เอง เราจะทำไงได้ล่ะคราวนี้ ก็ได้แค่ดู ไปเรื่อยๆ ชีวิตเอ้ยเอ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ เห็นหมาจิ้งจกมานอนหน้าบ้านฉันนี่นะ ใช่หมาหรือตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ช่างเถอะฉันไม่เอามันมาเป็นหมาหรอก เสียใจ ฉันไม่ได้หรอกมันเสียใจฉันไม่ได้หรอกนะ บ้านฉันก็ไม่ได้ใหญ่โตอลังการอะไรนักนะ ทำไงดีนะ เสร็จแล้วบ้านเรา แค่นี้แหละ ดอกไม้สวยงาม เสร็จแล้วบ้านเราก็ไม่ได้สวยอะไรนักนะ
เออ ประชุมเออมันนี้ไปประชุมแทนเด้อ ไปเลย
<sighs>